สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือตัวหนึ่งที่ โอ้โห บอกได้เลยว่ามันอาจจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานวิจัยของเราไปแบบพลิกฝ่ามือเลยก็ได้นะครับ สิ่งนั้นก็คือ Google Opal ครับ เครื่องมือสร้างแอป เอ ไอ ที่ทำมาเพื่อนักวิจัยโดยเฉพาะเลย
ใครที่ทำงานสายวิชาการหรือสายวิจัยเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ดีใช่ไหมครับ กองเอกสารที่สูงเป็นตั้งๆ การวิเคราะห์ข้อมูลที่ดูยุ่งเหยิงไปหมด แล้วก็ขั้นตอนเดิมๆที่ต้องทำซ้ำไปซ้ำมา มันเป็นความท้าทายที่พวกเราต้องเจออยู่ทุกวันเลยแหละครับ
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเจ้า Opal มันเจ๋งยังไงเนี่ย เรามาทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อนดีกว่า ว่าอะไรคือความท้าทายหลักๆ ที่นักวิจัยในยุคนี้ต้องเผชิญกันอยู่ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าทำไมเครื่องมือแบบนี้ถึงเกิดขึ้นมาได้ นี่แหละครับ คือภาพจริงของชีวิตนักวิจัยเลย แค่เห็น list ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่การต้องตะลุยอ่าน paper เป็นกองๆ เพื่อทำ literature review การนั่งวิเคราะห์ข้อมูลที่ต้องใช้โปรแกรมเฉพาะทาง ไปจนถึงงานจุกจิกแต่สำคัญมาก ๆ อย่างการเช็ครูปแบบการอ้างอิง หรือการกรอกฟอร์มขอจริยธรรมการวิจัยที่ซับซ้อน ซึ่งงานทั้งหมดนี้เนี่ยมันกินทั้งเวลาและพลังชีวิตเราไปเยอะมากจริง ๆ ครับ
และนี่แหละครับ คือจุดที่ Google Opal เข้ามาเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาคอขวดต่างๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้โดยเฉพาะเลยครับ
ถ้าให้อธิบายง่ายๆนะครับ Opal ก็คือเครื่องมือที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถสร้างแอป เอ ไอ เล็กๆ ขึ้นมาใช้เองได้เลย แค่เราพิมพ์คำสั่งเป็นภาษาคนธรรมดาธรรมดาบอกมันไปว่าเราอยากได้แอปที่ทำอะไร ซึ่งเบื้องหลังพลังทั้งหมดนี้ก็คือ Gemini นั่นเอง และที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ เราไม่ต้องเขียนโค้ดเป็นเลยแม้แต่บรรทัดเดียวครับ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จากวิถีเดิมๆ ที่เราต้องมานั่งจัดรูปแบบเอกสารด้วยมือ ต้องเปิดโปรแกรมสถิติอย่าง เอส พี เอส เอส หรือ Excel บางทีอาจจะต้องเขียนโค้ดเองด้วยซ้ำ แถมยังต้องสลับโปรแกรมไปมาให้วุ่นวาย ตอนนี้ทั้งหมดนั้นสามารถถูกแทนที่ได้ด้วยการพิมพ์คำสั่งง่ายๆ แค่ประโยคเดียวใน Opal โอ้โห ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยครับ
เอาละพูดมาขนาดนี้หลายคนคงอยากเห็นของจริงกันแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้า Opal เนี่ยมันจะเอาไปสร้างเป็นแอปวิจัยอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกที่เปรียบเสมือนฝันร้ายของนักวิจัยหลาย ๆ คนเลย นั่นก็คือการรับมือกับกองทัพ paper และเอกสารจำนวนมหาศาลครับ เราสามารถสั่งมันด้วยคำสั่งที่ตรงไปตรงมามาก ๆ แบบนี้ได้เลยครับ เช่น บอกให้มันสร้างแอปที่ช่วยอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ งานวิจัยต่างๆ แล้วดึงเฉพาะใจความสำคัญหรือ Key Finding เนี่ยไปสรุปเก็บไว้ให้ใน Google Sheets
แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคืออะไร บูม เราได้เครื่องมือสรุป paper อัตโนมัติส่วนตัวมาเลยครับ มันจะช่วยสแกนสกัดประเด็นสำคัญ หรือแม้กระทั่งข้อจำกัดของงานวิจัยมาให้เราเลย ลองคิดดูสิครับว่าจะประหยัดเวลาในการทำ literature review ไปได้มหาศาลขนาดไหน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ลองมาดูอีกตัวอย่างในธีมเดียวกัน คราวนี้เราลองสั่งให้มัน Advanced ขึ้นอีกหน่อย คือสร้างแอปสำหรับเปรียบเทียบแนวคิดหลักๆ จากงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นพร้อมกันไปเลย ผลลัพธ์ที่ได้นี่คือสุดยอดไปอีกขั้นเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่การสรุปครับ แต่มันวิเคราะห์เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพรวมเลยว่า มีธีมไหนที่พูดถึงซ้ำๆกันบ้าง มีผลลัพธ์ตรงไหนที่มันขัดแย้งกัน หรือระเบียบวิธีวิจัยของแต่ละฉบับมันต่างกันยังไง โอ้โหทำให้การทบทวนวรรณกรรมเชิงลึกเนี่ยทำได้เร็วขึ้นมากๆครับ โอเค จัดการเรื่อง paper ไปแล้วทีนี้เรามาดูกันต่อในธีมที่ สอง เลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการจัดการข้อมูล ซึ่งต้องบอกว่า Opal เนี่ยช่วยได้ทั้งข้อมูลเชิงปริมาณ และข้อมูลเชิงคุณภาพเลยนะ สำหรับข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยลองนึกถึงคำสั่งนี้ดูครับ เราแค่สั่งให้มันไปดึงไฟล์ข้อมูลของเราจากใน Google Drive มา จากนั้นให้มันคำนวณค่าสถิติพื้นฐานอย่างค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็สร้างเป็นกราฟสวยๆ ให้เราเห็นภาพได้ทันที
นี่มันคือการปฏิวัติขั้นตอนการทำงานชัดๆ เลยนะครับ เพราะเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเปิดโปรแกรมสถิติที่ซับซ้อนอย่าง S P S S หรือ Excel ให้วุ่นวาย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอัตโนมัติหมดเลย ลาก่อนเลยครับโปรแกรมเหล่านั้น
และแล้วก็มาถึงธีมสุดท้ายครับ เราจะมาดูกันว่า Opal จะเข้ามาช่วยจัดการงานธุรการ งานเอกสาร หรืองานซ้ำๆที่มันน่าเบื่อในกระบวนการวิจัยของเราได้ยังไงบ้าง
นี่คือตัวอย่างที่ผมเชื่อว่านักวิจัยทุกคนต้องกรี๊ดแน่นอน ใครเคยนั่งเช็ค reference ทีละตัวบ้างครับ เราสามารถสร้างแอปผู้ช่วยส่วนตัวสำหรับตรวจสอบความถูกต้องของการอ้างอิงได้ง่าย ๆ ด้วยคำสั่งแบบนี้เลย
ผลลัพธ์คือความแม่นยำและเวลาที่ประหยัดไปได้เป็นวันๆเลยนะครับ แอปนี้จะช่วยสแกนเอกสารของเราแล้วชี้เลยว่าตรงไหนผิดรูปแบบ ตรงไหนลืมใส่ D O I ไม่ต้องมานั่งตาลายพิสูจน์อักษรเองอีกต่อไป ลดความผิดพลาดไปได้เยอะมากครับ
ฟังดูน่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือ การเริ่มต้นใช้งานมันเนี่ย ง่ายสุดๆไปเลยครับ เรามาดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง
มีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ แบบนี้เลยครับ หนึ่ง คือเข้าไปที่เว็บไซต์ opal ดอท กูเกิล ดอท คอม สอง คือพิมพ์คำสั่งที่เราอยากให้มันสร้างแอป และ สาม ก็รับแอป เอ ไอ ของเราไปทดลองใช้และปรับแต่งได้ทันที ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ง่ายขนาดนั้นเลย เอาละครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเราจะมาคุยกันในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ว่าทำไมเครื่องมืออย่าง Opal เนี่ย มันถึงมีความสำคัญมากกว่าแค่การเป็นเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าเจ้า Opal เนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานเสร็จเร็วขึ้นเท่านั้น แต่มันกำลังจะเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีทำงานวิจัยของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว
ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง. มันช่วยลดเวลางานซ้ำซ้อนทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น สอง. มันทำให้เราสามารถสร้างต้นแบบเครื่องมือ หรือทดลองไอเดียการวิจัยใหม่ๆ ได้เร็วมากๆ และข้อ สาม ที่ผมว่าสำคัญที่สุดและเป็นจุดเปลี่ยนเกมจริง ๆ ก็คือ มันเปลี่ยนสถานะของเรา จากคนที่เคยเป็นแค่ผู้ใช้ เอ ไอ ให้กลายเป็นผู้สร้างเครื่องมือ เอ ไอ ขึ้นมาใช้เองได้ครับ และนี่คือคำถามที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า ถ้าเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังและใช้งานง่ายขนาดนี้อยู่ในมือ เครื่องมือวิจัยชิ้นแรกที่เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง มันจะเป็นอะไร ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ